รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆจากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดรายการ Talk About Limited ครับ เป็นเรื่องที่หดหู่ใจมากเลยครับ ผมตื่นประมาณตีสองตีสามนะครับ แล้วก็มาเจอโพสต์ โพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ คุณแม่วัยใสหรือคุณแม่ที่มีอายุอะครับ โพสต์ว่าท้องได้หกเดือนแล้วอยากเอาเด็กออกมากเลย ที่ไหนพอจะมีบ้าง คะ แบบว่ามีเหตุของเรา ผมอ่านแล้วแบบรู้สึกเศร้าใจนะครับ ที่ สังคมไทยเดี๋ยวนี้ออกมาแบบนี้เยอะมากในการทำแท้ง มันไม่ใช่เรื่องที่ดีหรือว่าเรื่องที่จะจะจะผิดนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า ก่อนที่ ทุกคนจะมีอะไรกันอ่ะ ผมอยากจะแนะนำให้คุมกำเนิดนะครับ โดยการคุมกำเนิดเนี่ย มีอยู่หลายวิธีเลย ส่วนถุงยางอนามัยนะครับ คุมกำเนิดได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลางหลังภายนอก ก็ โอกาสในการท้องก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่าไปทำเลย แต่สาม ยาเม็ดคุมกำเนิดก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน สี่ ยาฉีดคุมกำเนิดนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมนี้ต่างๆจะมีเทคนิคการคุมกำเนิดอยู่นะครับ นอกจากผมยังไม่สนับสนุนแล้วนะครับ คุณจะอ้างหาเหตุผลต่างๆอะไรเพื่อจะทำให้ตัวเองดูดีมันก็ฟังไม่ขึ้นหรอกครับ มันคือการที่แบบคุณฆ่าคนตายเลยนะครับ ในการทำแท้ง แต่ก็ขึ้นอยู่ในหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเกิด พลาดในขนาดไหนมันสามารถมีทางออกได้เสมอ แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่ากฎหมายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นด้วยฝากติดตามช่อง YouTube ผมหน่อยนะครับ ช่อง พี วี ที Popular Channel แล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของผมด้วย ไม่ว่าจะ TikTok หรืออะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟัง คุณสนุกหรือไปมีอะไรกับใครและมันท้องอ่ะ และแบบว่าปล่อยให้มันหลายสัปดาห์จนถึงขนาดหกเดือนหรือขนาดหลายๆเดือนเนี่ยแล้วจะไปทำแท้งมันผิดกฎหมายนะครับ และอีกอย่าง ถ้าเกิดคุณทำไปคุณเหมือนกับคุณกำลังฆ่าคนคนหนึ่งอยู่และแบบ ทำให้ชีวิตคุณแบบว่าเป็นตาบาปทั้งชีวิตเลยนะครับ และคุณจะรู้สึกผิดกับทั้งชีวิตเลยว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่ ฆาตกรรม คนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะสาเหตุเหตุผลอะไรที่คุณอ้างมาก็ตาม การทำแท้งนี่มันก็แบบ ไม่โอเคนะสำหรับผมอะผมว่าเราต้องดูสาเหตุของแต่ละคนด้วย แต่ในโพสต์นี้ก็เหมือนแบบว่า ทำแท้งเพราะแบบว่าไม่รู้คิดอะไรอยู่ หรือว่าโพสต์เล่นๆหรืออะไรก็อย่าไปทำเลยครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมาอ่านเกี่ยวกับกฎหมายการทำแท้งให้ฟัง มาต่อนะครับ แต่ที่อย่างที่ผมบอกไปว่าเหมือนเขาแก้กฎหมายนะครับ เปิดทางให้หญิงอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ทำแท้งได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับกรณีนะครับ ที่จะทำแท้งแต่เคสนี้ ที่ผมบอกไปว่าคุณแม่ตั้งท้องตั้งหกเดือนจะมาทำแท้งบ้าหรือเปล่า กฎหมายทำแท้งนะครับ ที่ประชุมวุฒิสภาผ่าแบบว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ต่อ เจ็ด เสียงนะครับ รับแบบว่าร่างกฎหมายทำแท้งว่างดออกเสียง ยี่สิบเอ็ด เสียง คือมสามร้อยหนึ่งนะครับ ทำแท้งได้หากอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ หากเกินมีโทษจำคุกเกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับมสามศูนย์ห้า วรรคหนึ่งนะครับ ทำได้หากการตั้งครรภ์เป็นอันตรายต่อสุขภาพทางกายหรือจิตใจนะครับ มสามศูนย์ห้า วรรคสอง ทำได้หากกรณีที่แบบความผิดปกติทางกายหรือจิตใจถึงขนาดพิการอย่างร้ายแรงนะครับ ส่วนต่อไปก็มสามศูนย์ห้า นะครับ วรรคสาม ตั้งครรภ์เนื่องจากเมื่อทางเพศนะครับ จาก ต่างๆอย่างที่ข่าวออกก็ทำได้นะครับ ส่วนมสามศูนย์ห้า วรรคสี่ มีอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์และแบบว่ายืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์ ส่วนมสามศูนย์ห้า วรรคห้า อายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ ยืนยันแบบจะยุติตั้งครรภ์ภายหลังการตรวจและรับคำปรึกษาทางเลือกตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ ที่มาของผมที่ผมเอามาเล่าคือที่ประชุมวุฒิสภา ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หมายเหตุ มสามศูนย์ห้า ต้องทำโดยผู้ประกอบวิชาชีพ เวชกรรมและทำตามหลักเกณฑ์ของแพทยสภานะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปก่อนที่คุณจะไปทำอ่ะคุณคิดดูบ้างไหมขนาดบีบสิวหรือเป็นแผลยังเจ็บเลยและทำทำไปแล้วแบบว่าเด็กเขาหลายสัปดาห์หรือหลายคันหลายอายุหลายเดือนแล้วอ่ะมีจิตใจมีหัวใจมีอวัยวะที่แบบรับรู้รับรู้ได้อ่ะถึงรับรู้ถึงความรู้สึกของแม่ได้ว่าความกังวลหรือความอะไรและคุณไปทำอ่ะเหมือนกับการฆาตกรรมนะครับผมคิดว่า คนที่แบบว่าตั้งครรภ์โดยที่แบบไม่ใช่สาเหตุร้ายๆอะไรอ่ะไม่ควรจะแบบไป ทำแท้งเลยผมไม่สนับสนุนเลยและแบบคุณจะเป็นตาบาปของคุณเลยนะครับเวลาที่คุณอยากจะมีลูกหรือแบบเวลาที่คุณอยากจะ ตั้งครรภ์ใหม่นะคุณจะ ตั้งครรภ์ยากกว่าเดิมและคุณจะนึกถึงแบบสิ่งที่คุณเคยไป ทำแท้งมามันจะตามให้คุณแบบทำลายชีวิตคุณจนแบบคุณทำมาค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองเลยนะครับว่าว่าแบบมันสำนึกผิดละอายใจอ่ะกับการที่คุณฆ่าลูกตัวเองอ่ะผมอยากจะบอกไว้แค่นี้แหละ ขนาดหมาแมวสัตว์ต่างๆยังรักลูกของมันเลยแล้วคุณเป็นคนอ่ะมีอวัยวะตั้งหลายส่วนในการที่จะใช้ชีวิตทำไมคุณไม่เลือกที่จะฝ่าฟันหรือสู้ชีวิตต่อไปล่ะครับและคุณเลือกที่จะหนีปัญหาและมาทำร้ายชีวิตคนอื่นนะครับผมว่าไม่โอเคว่ะ
Eventually.
แล้วก็จะมาเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปทำหรือไปทำอะไรหรือทำแท้งเขาเรียกอะไร แบบผิดกฎหมายก็จะเป็นเสี่ยงทั้งลูกและแม่นะครับ อาจจะดีไม่ดีส่งผลให้ ตายทั้งคู่เลยนะครับ ก่อนทำคิดดีๆครับลองไปศึกษาครอบครัวหรือคนรักก่อนปรึกษา ทุกๆสิ่งก่อน และทำแท้งไปมันไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับและอีกอย่างปรึกษาผู้แฟนก่อนว่าเนี่ยท้องอย่างเงี้ยแล้วเกิดแฟนไม่ไม่ไม่เห็นด้วยหรือแบบทำพยายามทำร้าย ผมบอกเลยว่าคนคนนั้นไม่ใช่ลูกผู้ชายครับ คือแบบเป็นคนที่ ทำผู้หญิงท้องและมีลูกขึ้นมาเนี่ย และไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยโอ้โหไม่น่าเกิดเป็นผู้ชายเลยครับ เสียชาติเกิดมาก และอีกอย่างอย่างที่ผมบอกว่า ก่อนที่คุณจะทำแท้ง หรืออะไรอ่ะ คุณลองคิดดูก่อนว่าถ้าเกิดคุณ ตั้งครรภ์จนคลอดออกมา มันก็ยังมีสถานที่ที่แบบกรมสงเคราะห์หรือสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับ เขารับสงเคราะห์หรืออะไรอยู่นะครับ แต่อย่าไป ทำแท้งเลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบว่าเจอเหตุการณ์ที่แบบร้ายแรง จนต้องทำแท้งจริงๆ ผมอยากจะแนะนำว่า ลองปรึกษานะครับ เว็บไซต์ก็ A B O R T I O N นะครับ Abortion Chapter O org นะครับ ปรึกษาปัญหาท้องไม่พร้อมหรือไม่ก็โทรไปที่ หนึ่งหกหกสาม สายด่วนปรึกษาเอดส์และท้องไม่พร้อมนะครับ ซึ่งให้บริการทุกวันเวลา ศูนย์ ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ สามารถทักแชท Facebook ได้ที่ หนึ่งหกหกสาม ซึ่งให้บริการ ทุกวันทุกเวลา สี่ รอบได้แก่รอบที่หนึ่ง เวลา ตีหนึ่งถึงสิบโมงนะครับ รอบที่สองก็เที่ยงถึงบ่ายสองนะครับ รอบที่สาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ถึง สิบเก้านาฬิกา และรอบที่สี่ก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา มันมีเหตุ มันมีเขาเรียกอะไร การแก้ปัญหาหลายๆอย่าง อยากให้ลองคิดๆดูก่อน ว่าขนาดหมาหรืออะไรยังรักลูกตัวเองเลย และอีกอย่างคุณไม่ได้พลาด แต่คุณไปสนุกหรือคุณไปทำมีอะไรกับใครโดยที่แบบไม่ป้องกัน มันเป็นความรับผิดชอบของคุณ และส่วนคุณผู้ชายก็ต้อง รับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำไป เพราะนั่นคือลูกของคุณ อย่าไปคิดว่าโทษฝ่ายผู้หญิงคนเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วคุณทั้งสองคนคือคนที่ทำให้เกิดมาทั้งคู่ คุณควรต้องมีความรับผิดชอบ มีจิตสำนึก มีคุณธรรมจริยธรรมบ้างครับ ชีวิตของคนเราอ่ะ มันเลือกเกิดไม่ได้ก็จริงครับ แต่มันเลือกที่จะทำได้ ผมบอกไว้เลยว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของคุณ และคนที่ยังมีชีวิตอยู่หรือได้เกิดมาก็รักพ่อแม่ให้มากๆนะครับ เขาไม่คิดทิ้งคุณ เขาไม่คิดจะทำร้ายคุณ ไม่คิดทำแท้งคุณ และเขาเลี้ยงดูคุณจนเติบใหญ่ คุณจงรักตัวเองและรักคนที่เขาแคร์คุณ อย่าไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะครับ มาต่อกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นแม่วัยละอ่อนหรือ คุณแม่วัยกลางคนหรือคุณแม่วัยไหนนะครับ ก็จะมีช่วงอารมณ์ที่แบบ อ่อนไหวหรืออะไรนะครับ อย่าเพิ่งไปคิดสั้นทำแท้งหรืออะไรเลยครับ ผมจะมาบอก และก็แนะนำและเป็นกำลังใจให้ หรือ คนต่างๆอย่าไปว่าหรือจะไปด่าเขาเลยครับเพราะบางบางทีก็การที่แบบคลอดลูกออกมามันก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับและแบบว่า คือไม่รู้จะหาทางแก้หาปัญหายังไงผมขอแนะนำนี่เลยครับว่าให้ลองติดต่อหน่วยงานแบบฝ่ายสังคมสงเคราะห์นะครับหรือ ตามที่แบบโรงพยาบาลที่แบบเขาเรียกอะไรฝากท้องคลอดนะครับบ้านพักเด็กและครอบครัวปรึกษาหน่วยงานเอกชนที่ทำงานในด้านนี้นะครับ จะแบบว่าเขาจะแบบว่าส่งเด็กเข้าไปสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนด้วยความเขาเรียกด้วยการที่แบบฝากเลี้ยงชั่วคราวในระยะเวลาไม่เกินสามปีโดยระหว่างนี้สามารถไปเยี่ยมได้จนกระทั่งแบบว่ามีความพร้อมจึง เขาเรียกอะไรมารับเด็กไปเลี้ยงดูเองนะครับข้อจำกัดคือสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนมีบริการในจังหวัดแต่ละที่นะครับไม่ได้มีในทุกที่นะครับและมีสัดส่วนพี่เลี้ยงต่อจำนวนเด็กมากการดูแลเด็กไม่ทั่วถึง และการที่จะส่งเด็กไปอยู่ในครอบครัวอุปถัมภ์ชั่วคราวด้วยการฝากเลี้ยงในวัยในแบบวันธรรมดาเพื่อให้มารดาได้ทำงานหรือเรียนหนังสือและแบบรับเด็กการเลี้ยงเองในวันหยุดโดยสามารถรับเด็กมาเลี้ยงดูเองได้เมื่อมีความพร้อมนะครับข้อจำกัดคือมีบริการหน่วยงานของเอกชนเช่นสหไทยมูลนิธิครอบครัวอุปถัมภ์มีจำกัดไม่เพียงพอต่อการความต้องการนะครับที่จะรับเลี้ยงดูเด็กนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็ลองลองไปทำดูนะครับอย่าเพิ่งไปทำแท้งก็คือ เขาเรียกอะไรให้แบบว่าหาพ่อแม่อุปถัมภ์ให้อุปการะเลี้ยงดูลูกของเรานะครับแต่ สิ่งที่ตามมาคือเราไม่สามารถ เขาเรียกอะไรเข้าไปดูลูกหรือแบบไป เขาเรียกอะไรได้ผลประโยชน์จากลูก ต่อๆไปแล้วเพราะเหมือนเรายกลูกให้เขาไปแล้วถ้าเกิดคุณทำใจได้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่การทำแท้งเนี่ยผมว่ามันไม่ดีเลยนะครับหรือไม่ คิดคิดไม่ออกจริงๆก็จะมีสวัสดิการช่วยเหลือในการช่วยเหลือระหว่างท้องนะครับและหลังคลอดรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หรือติดต่อ สำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับอย่าเพิ่งไปทำเลยผมคิดว่าเด็กคนหนึ่งเขาน่าจะมีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ต่อและ ได้มีโอกาสมาอยู่ในโลกที่ ที่แบบสดใสนะครับยังไงพ่อแม่ทุกคนก็อย่าเพิ่งคิดที่จะไปทำแท้งกันเลยนะครับเพราะมันไม่ได้ดีหรอกทั้งตัวต่อตัวแม่เองและตัวเด็กแล้วก็จะเป็นตาบาปให้คนที่เป็นพ่อกับคนที่เป็นแม่ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่เขากำลังทำแท้งด้วยนะครับขอบคุณครับไปเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดี